พี่น้องเอ้ยตัดภาพมากะ อยู่ที่ทางบ้านทางเฮือนน้องลูกป่าคือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเลยมื้อนี้ก็ดี ก่อนอื่นก็กราบสบายดีแล้วก็สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและฮักแพงเบิร์ดสุขุสุคนเนาะบ่ว่าสิเป็นทางภายในหรือว่าต่างประเทศพี่น้องเอ้ย ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube บ่าวคำไพ่บ่าวลาวคือเก่าพ่อแม่พี่น้องเนาะ มื้อนี้ก็เดินทางมาหาทางน้องๆเพิ่น ที่บ้านนาแพกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ มาฮอดแล้วก็สิเข้าไปทักทายสบายดีนำทางสร้างเนาะหรือว่าทางน้องปลาพี่น้องเอ้ย ก็จะเข้าไปหากับฝากกดแชร์กดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางบ่าวคำไพ่ได้ถ่ายทำคลิปใหม่ๆเพื่อเผยแพร่ให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เฮาได้เบิ่งได้ชมในเด้อว่าซั่นเนาะถ้าหากว่าบ่าวคำไพ่บ่ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้องหลายๆท่านอ่ะพี่น้องบ่ต้องว่าหลายอย่าห่างเนาะเข้าไปทักทายสบายดีทั้งสร้างทั้งน้องลูกปลาเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ยเออสบายดีเด้อสร้างไง
อ้าวสบายดี
บุรบัตพัดสีทำความสะอาดคักอีดีบัดนี้เนาะ
เออ แม่นแม่น
อ้าวโอ้ยสบาย
สารพัดพัดสีตัวนี้ก่อนละเว้ย
โอ้ยเป็นมือกล้องนี่เนาะ
เพื่อนหลายล่ะ
สบายดียูทูบเบอร์น้องลูกปลาไม่เป็นมือกล้องไอ้ไพ่นะ
กล้องเลย
เป็นมือกล้องให้พอสุกเพิ่น
โดยสบายดีเด้อลูกปลา ไม่ได้อาหารยังไงนะฮะ
ปจีมาตี
นึกว่า แซนด์วิช มาแต่ปารีสสิหรอก <laughs> ทาง พ่อน้องมวยเพิ่นกำลังจับ เหลี่ยม เสาโซ่บันไดพี่น้องเอ้ยเนาะ สบายดีเด้อโดยสบายดี <laughs> พี่น้องเอ้ย คืบหน้าคืบตาไปแต่ละมือแต่ละวันบ้านของลูกปลานี่ ถูกทางมือกล้องเป็น เพิ่นสิเป็นยูทูบเบอร์ทั้งกินทั้งยิ้ม เป้ยเป้ยจับ มือกล้องบ่เป็นเว้า
เดี๋ยวไปเบิ่งทางเพิ่นปูตากะโลกันเด้อ
ค่ากิน โดย สบายดีเด้อสร้างติดกระเบื้องนี่มาผู้เดียวบ่มื้อนี้
มาหมดสองคน
มาเบิดซองโดย คนหนึ่งอยู่ในบ่ โดย อ้าวสบายดีสาวแก้ว
สบายดี
โดยสบายดี
โดย ถ้าขอว่าเจ้ามาฮอดไปถึงได้
บ่หากนมาฮอดนี่แหละ
สบายดี เขาเบิ่งด้วยน้องลูกปลา
ติดกระเบื้องพี่น้องเอ้ย
ได้แล้ว
ห้องนี้นี่
สบายดี
ห้องนี้สำเร็จเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยห้องนี้เนาะ
เสียงพ่อ
อ่าโตพี่น้องเอ้ยห้องนี้แล้วแล้วห้องนี้เนาะ
เหยียบแต่แถวคุ้มเจ้าเด้อลูกตัวนั้นจะเหยียบเด้อ
เจ้าเหยียบแต่ช่องแถวนี้เพราะว่าแถวนั้นสร้างเพิ่นติดมือนี้ จะหน่อยเจ้าว่ามันบ่งามได
อ่าน้องเจ้าสิตำหนิเอง
โอ้ยสบายดีเด้อ
โอ้ยสบายดี
เพราะว่า
มื้อนี้มาเบิดทั้งสองมื้อนี้เนาะ
นี่น่ะ
เมื่อวานนี่ไป
เมื่อวานไปเวียกรวม
โอ้ไป
บ้านเพิ่นเด้
เฮ็ดทางรวม
มาให้กำลังใจเพิ่นเด้อ
โดย ครับเพราะว่าวันนี้เฮ็ดเวียกรวม
โดยโดย
เออ
ไป
คำว่าบ่ค่าเวียกค่างานก็
โอ้ย
คือสิแล้วไวกว่านี้อยู่เนาะ
แม่นแล้ว
สร้างกระเบื้องเพิ่นเรายันพอ
พี่น้องเอ้ยโอ้
กำลังใจแน่ยันว่าเพิ่นแตกนะซื้อมาใหม่ก็ยังเข้าจังรวดเร็วทันใจถูกทางประตูมันก็คัดอยู่ให้มันงามแต่เราต้องคัดแล้วเพราะว่ามันถือถืออย่างเนาะ
อันนี้บ่สร้างเตอนะ
โดยทางเตอเนี่ยนี่น่ะเตอสวรรค์นี่แหละ
โอ้ โดยโดย
โดย
อันแม่นอีแม่นอีดีบ่ขออนุญาตถามหน่อยนึงว่าปวกกัดเงินเจ้านะได้ยินแต่อันพด
เอ่อก็แม่นอีหลีนี่แหละ
โอ้เรื่องจริงอันนี้เนาะ
เรื่องจริงนี่แหละ
โอ้ยเสียดายเงินเด้
อืมอันว่าอัน อ่าพวกกันเงินสร้างนะ
โดย
แม่นแม่นได้ยินแต่อันทางประตูเพิ่นว่าปวกกัดเงินเพิ่นแต่ว่ายังบ่ได้ถามจากปากทางสร้างเตอเพิ่นแต่เพิ่นก็ว่าแม่นเรื่องจริง
บ่
โดย
หลายเติบไปเนาะอ้าย
สิบกว่าล้านนั่นแหละ
ป้า
สิบกว่าล้าน
โยไปติดกะโหลบัดไล่รถ
โดย
อ๋อโต
มีแต่เก็บไว้
ไปไว้ในไสน่ะ
บ่ใช้จักเทื่อ
ก็ไปเถียงนั่นแหละ
โอ
เอ้อ
ยปวกลักขึ้นบ่ฮู้เมื่อเนาะ
เราขึ้นบ่เมื่อมีแต่เก็บก็เก็บ
มีแต่เอา
บ่ปวกกินอีหรือบ่หรือว่ามันกัดกัน
ก็ก็ก็มันก็บ่ฮู้เลยประกาศกันประกาศกันใส่เงินมันก็สิมันก็ต้องสิกัดซื้อเงินนั่นเอง
เห็นเห็นโตปวกบ่
โดย
เห็นตัวปวก้
โอ
พวกนั่นแหละ
อืม
เจ้าของค่าแต่ดับหน้าบ่ได้เบิ่งหม่องซ่อนเงินปวกลักขึ้นบ่ฮู้เมื่อ
โดยคนละคือบ่ฮู้
แบบว่ามันขาดเบิดบ่พอสร้าง
ก็มันก็ขาดหมดนั่นแหละบ่บ่แม่นขาดมูลน้ำก็ขาดเป็นเป็น
มันขาดไปส่วนเป็นหางกระป๋องกระแป้งพอดีใส่บ่ได้เนาะ
โดยมันใช้บ่ได้โดย
แบบว่าบ่เฮาอยากแนะนำว่าถ้าว่าขาดเพราะอันส่ำใดส่ำหนึ่งเจ้าเอาไปธนาคารให้เพิ่นเปลี่ยนให้บ่ได้บ่
แต่ว่า
ก็ยัง
ได้อยู่บ่จักเนาะ
มักสิแม่นน่าสิได้บ่ก็บ่ฮู้คือกัน
ได้เพราะว่าถ้าว่ามันขาดส่ำใดส่ำหนึ่งนี่ได้ไปธนาคารน่ะ
โดย
เฮาเคยมาแล้ว
โดยโดย
เดี๋ยวแต่เงินเฮาขาดเฮาหยังเฮาก็ไปเปลี่ยนก็ยังได้
โอ้
เว้าได้เสียดายเด้เนาะสาวแก้วสิบกว่าล้านบ่ได้เพิ่นเว้านะ
โอ้ย สิบกว่าล้าน
ล้าน เฮ็ดกิโลอยู่หลายๆเติบเลย
โอ้ถือว่าเงินหาเป็นปีเนาะ
โอ้ เป็นเท่าไร
โดยโดยเป็นปีโน่
เนาะหาเบิดปีศีรษะแล้วก็ แบบว่าเก็บไว้ฮิบโฮมไว้
โดย
ซื้อหันซื้อนี่ใช้ยามจำเป็น
แม่นแหละ
แม่น
โดย
แม่นบัดสุดท้ายมาบ่ได้เลย
โอ้ยเนาะเสียใจนำ
ขาดเบิดเลยบ่อันสิบปลายล้านน่ะ
หมดเลยสิบปลายล้าน
อืม
ไปสู้ต่อไป
อ่อนยุบอ่อนยุบหลายเติบได้เนาะ
เลยมาเฮ็ดเวียกมื้อที่สองพักผ่อนเลยว่ะ
<laughs> เบิดกำลังใจสู้เลยบัดนี้
ตั้งใจสู้เลยเฮ็ด
โดย
มีแต่
งานเลย
เออ
มีแต่สู้ต่อไปอีกเฮ็ดจังได๋ซะมันได้เป็นแน่เนาะ
พักผ่อนหน่อยนึงอย่ามัน
เพราะว่าไผก็บ่อยากให้มันเป็นน่ะมันเป็นแล้ว
เป็นได้ก็มาบ่ได้สู้ต่อไป
อืมแม่นอีหลีเนาะ
พักผ่อนพักผ่อนลงมานี่
อืมความจริงอันนี้นะ
แม่นความจริง
เฮ็ดเวียกมื้อที่สองนี่
ค่อย โอ
อายุ
้ ตะกี้เฮาก็ได้ยินแต่เพิ่นเว้าพื้นว่าเก็บเงินไว้แต่ระวังปวกกัดเด้อเพิ่นว่า
บัดนี้มาบัดนี้แม่นดี
แม่น
แม่น
สมพ่อเพิ่นจะเว้าเนาะ เอ้ยเนาะพี่น้องเอ้ย
อ่าซะ
แต่ก่อนมันยินอยู่ในของหมู่ บาดนี้ได้ถือของตัวเองกับแม่นั่นเลย
เออ ตะกี้ได้ยินแต่เพิ่นเว้าเนาะ
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว เทื่อหน้านี่ก็สิพยายามเอาอยู่แหละ สิพยายาม บ่ให้ยุงกัดอีกนะถ้าได้เงินในบัดนี้
อ่าค่ะเฮาก็สิออกไปเบิ่งข้างนอกก่อนให้เพิ่น
ไป
แล้วก่อนเนาะ
สบายดีบ่าวทา
สามแผ่น
โดยสบายดีเด้อทางนั้นเด้อ
รอน้องปลาเนาะ
โดยเดินทางมาสองคนอาลาดมื้อนี้
ข้างนอก
<laughs>
เสียงจักมาแต่ทางใด
เนาะ
สบายดี
เอ้า พ่อบ่าวนะลูกเคยล่าสบายดีบ่าวนะห่างหายไปหลายมื้อนี่ฮะ
สบายดี มาแต่เช้าเด้
มื้อนี้ฮะ
มาก่อนหมู่เลย
มาตั้งแต่ไกลบ่ทันตื่นบ่จักนี่
โอ้ยเรียกว่าพุ่นแล้วคอยมาเด้
โอ้ยเนาะ
ก่อนสิมาน่ะมื้ออื่นบัดทั้งแม่มินตาเพิ่นเปิดเทอมเข้าโรงเรียน
โอ้เพิ่นกะเกียม
สิเปิดเทอมแล้ว
วันที่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกมื้ออื่นนี่วันจันทร์เนาะ
แม่น เพิ่นเว้าก็ว่าวันที่ยี่สิบห้าแต่มันถือวันอาทิตย์ก็เลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบหก
อืม ต่อ ต่อไปนี่ หาเวลามายากไอ้เนาะคำบ่เป็นวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ
แม่นนั่นแหละ แม่น <laughs>
<laughs> ว้ายพี่น้องเอ้ยบ่นะบ่ได้เห็นกันโดนเติบใดเนาะ
เป็นอาทิตย์แล้วบ่จัก
แม่น
มื้อนี้เพิ่นก็สิสาดเสาพี่น้อง
เป็นอาทิตย์แล้วข้อยบ่ได้มา
ญาติเป็นทิศผู้แรกข่อยว่าได้
แม่น
มาบัดนี้เอาเบิ่งเจ้าบัน
สาดเสา
เปลี่ยนแปลงหลาย
แม่นบ่น้องปลา
<laughs> เพราะว่ามาบัดนี้เพิ่นปูกระเบื้องมาหยังติดลูกติ่งลูกแก้วเรียบร้อย
เป็นจังได
มาเมื่อก่อนเนี่ยยังบ่ทันได้
แม่น
เห็นเห็นอยู่บ่เอฟซี
มีปูหยังเลย
เห็นอยู่บ่กล้องน่ะ
โอ้แบบว่าเปลี่ยนแปลงหลาย
มาบัดนี้
เป็นได้เจ้า
แล้วหลายเติบเนาะ
แม่นข้อยมาบัดนี้ยันแล้วบัดนี้
เออย่านว่าผู้แรกข่อยว่าได้
เอออย่างนั่งเลย
ถ้าว่าได้มาสิเป็นวันเสาร์วันอาทิตย์อีกเด้
แม่นเป็นอาทิตย์ผู้จึงจะได้มาอีกเทื่อ
แม่น
เป็นมามาแต่พุ่นหา
นึงเนาะ
แม่น
ได้คักอยู่บ่
ก็สิได้เบิ่งของจุเจ้านี่แหละข้อยก็ได้
โอ้บ่บ่ให้เจ้านั่งซะก่อน
<laughs> มีแต่ว่ารอเบิ่งรอลุ้นนำกันโอ้เฮือนเพิ่นแล้วแล้วเนาะ
แม่น ต่อไปก็พุ่นแหละบัดขึ้นบ้านอีกพุ่นแหละ <laughs> เพราะว่าคือข้อยนี่ก็
โดย
เป็น
อ๋อ
สิบ่มีรถมาเด้บัดนี้
อะไร
โดยเพราะว่าทางแม่น้องมินตาเพิ่นเอาไปโรงเรียน
แม่นไปโรงเรียนแล้วก็ข้อยก็
โดยโดย
คัก
สิได้
เรียบร้อย
เลี้ยงงัวเลี้ยงหยังอยู่บ้านนาพู้นแหละบ่
โดยโดย
โดนๆได้มาหั้นนะ
เบิ่งเพิ่นนั่งมันสิบ่ฮักบ่ฮะมันฮักใด เจ้าน้ำหนักหกสิบกิโลพูนหัน
เพิ่นอยากลองเด้
ฮักลงหันน้ำแห้งเป็นโทษ
ลองเบิ่งเนาะพ่อตู้คำว่ามันฮักแหละพ่อตู้เห็นไหม
เออได้ได้ แต่ แต่ตอนนี้มันความลงมันติดเสานี่
เพิ่นก็มีเหล็กมีหยังบ่หักดอก
<laughs> เออทางนั้นเฮาก็บ่พานั่งลองอยากลองลองทางนี้น่ะได้เพิ่นว่า
เออตัวนี้หาติดนี่ เออลงทางนั้นบ่ยาก
ทางนี้หากะติดกระเบื้องใหม่เนาะ
อืม คักเรียบร้อยบัดนี้
เออติดเสานี่
ยังบ่ได้ใส่ยาแนวทางนั้นเรียบร้อยแล้วทางนั้น
แม่นเออ
คักแน่บัดนี้ เดี๋ยวมาแต่ไกลเป็นได้คักอยู่บ่
น้องปลาสิบ้ายนั่งเรื่อยอยู่ดอก
งาม อืมโอ้ยถ้าเพิ่นใส่สีสาวนี่แฮงคักได้นี่
แม่น
งามแบบใดนะน้องปลางามปลาแต้มบ่ งามมีหลายงามได
งามหลายแบบดิ
แม่น
งามมีเสน่ห์บ่
<laughs>
ว่าบ่ได้นะมีแต่กินอย่างเดียวเขาว่ากินข้าวมากินนี
แม่น
ตอนนี้กำลั่งกิน
นี่ บ่เขาว่าเจ้าสิกินบ่ได้ได้นี่
จักว่ายังบ่ทันได้กินข้าวซ้ำบ่จักมื้อนี้จึง
กินได้ตลอดนะเรา
กินเอากินเอา
กินแล้วมดข่าวส่งติ๊บ
มื้อนี้หั่นใด
โอ้
ปานนั้นบ่ให้น้ำหนักขึ้นเนาะ
ได้นั่ง บ่ได้กินน้อยได้
บ่
กินข้าวเช้าบ่
เออคน
โอ้
ป่านั่นนะ
หากมันบ่กินแล้วมันกินมีกันแล้ว
กินข้าวเช้าบ่นั่นนะ
เลย
บัตรบ่กินกันเนาะ
อ๋อกินสวยแท้
เออ กับมีอาหารโอ้ยเรานั่งใส่
ระวังเจ็บกระเพาะเด้อ
ที่นะ
บัตรอันว่าอันน้องหมออยู่บ่มื้อนี้
ไปหา
ไปคุดจิรอไปคุดจิรอ
ชุดจะรอนะ
โอ้
คุจิรอทางไหน
ป้าจ้ะ
เอาเอา
ซี่ไปไกลแท้นี่ฮะฟังเสียงกับเป็นตาญาติแล้วพูนว่ะ
บอกคือเป็นตะไกลแล้วเนาะ
แม่น
เออ
แต่เลิกแต่ไกลแท้
เพิ่นไปคุดกับไผน้องลูกปลา
น้องมินตาแล้วก็
น้องติ๊ก
น้องติ๊กโอ้ยบ่โดนจักหน่อยก็มาซั่น
น้องติ๊ก
เดี๋ยวชมนั้นมาแล้ว
ไปหามาขั่วกินตอนเที่ยงนี้
จ้าจ้า
เปิดโทรศัพท์พออยู่นี่
โอ้เป็นกอยปูนกันพี่น้องเอ้ย
อืม
เป็นที่ แปลงเหลี่ยมนี่เนาะ
อืม
มาลาวบันได
แม่นเพิ่นจับเดียม
กับเรียนสอบเป็นจังไดน้อง
เสาโซ่บันได
จับเตรียมเสาก่อนเพื่อสิอัน
ปลา
แมน
นี้เนาะ
เนาะ
สุขภาพนางงามอยู่บ่อีล่ะ
ก่อนสิเท
จับเหลี่ยมเสาก่อน
งาม
ก่อนสิสาบ
พอดีนอนเลยนี่
แมนเลย
ฮะ
พอดีนั่ง
พอดีนอนเหรอ
มันได้นา
พอดี
โอ้
ช้า
เนาะ
ยนอนผู้เดียวตกตุยลงหั่น
บดโต๊ะฮักกับกี้
บัดนอนรับหันควงครับ
เออ
พอดีนั่งเนาะ ดูดูพอดี
พอดีเจ้า เอามอนขึ้นไปหรือว่า หนีบดินอยู่หั่นเนาะ
แบบว่าเวลาเฮาอยากวางหันวางนี่มันก็สบายมันบ่ยามมันตก
หนาเท่าหาได้น่ะ
อืม
แม่น
พอดีเต็มหลังเลย
ถ้าขึ้นไปนอนก็ ย่านแต่ระวังตกเด้เนาะ
พอดีนั่งเต็มก้นนะจ๊ะเจ็บ
นอนรับโอ้ยหงายท้วนลงหั่นโอ้ยพอแฮง
แม่น คันว่านอนนี่มีโอกาสตกหลายตกเบื้องน่ะ
คำนอนบ่หลับก็บ่เป็นหยัง
จบคอหักแล้ว
เราเบิ่งข้างในก่อนพี่น้องเอ้ย
แม่น
อืม
อ่า
สิไปนอนยังอยู่ฮะ
เพราะว่า อ่ากระเบื้องนี่ก็
นั่งเอา
ทางสร้างเพิ่นว่าพออยู่ แล้วก็
สีขาวดอกไม้เดี๋ยว
เรือนครัวนี่ก็
บ่พอเนาะ
ยังแต่
ทางประตูน้องปลาบ่พอ
สีขาว ลายดอกไม้อัน
เออสีขาวลายดอกไม้
โตเพิ่นติด
ยังบ่พอ
ผนัก
ตอนนี้ก็ขาดกระเบื้องขาดกระเบื้อง
ลูกติ่งนี่เนาะ
แซ่บบ่น้องปลา
ครับ
ยังอีก
แซ่บ กินบ่ได้กินกับข้าวบ่
ต้นเสาฮะ
แซ่บแบบใด
กิน
เออ
แซ่บอีดีเด้อบ่
ด้วย
มันมีหลายแซ่บใด
ดู น้องปลาไปบ่เป็นเลย คือว่าคำไพ่พูดออกมา
โอ้ยมานำทางกินนี่ ดินดาน เพิ่นเอามาทุ่มคุมหันอ้าโตกลึกคักกลึกคัก
ทิบเข่าไผอันนี้
ทีมข่าวสร้างที่กระเบื้องได้เนี่ย
ทิบเข่าสร้างบ่ อ่ากระติกน้ำจะบ่อีหล่ะนะ
เพิ่นถือท่องถือใส่มานำนี่เพิ่นเอาติบข้าวมาบ่าวถาบ่ได้เอาท่องเอาใส่มานำบ่คือเพิ่นถือติบข้าวต่อน้ำ
ว่าถากับมีคือกันผู้
มีรถบ่
แม่นบ่บ่าวถา
เชื่องไว้ในรถผู้
คือบ่เห็น
พูดฮอดเวลาเพิ่นจะออกมาเนาะ
โอ้ บ่แม่นบ่ออกมาไว้คือทางสร้างเพิ่นนี่
จิบข้าวต่อน้ำของสร้างเพิ่นมากินข้าวเช้าอยู่พี่ด้วยนี่
แม่น
บ่
เพราะเพิ่นว่าโทรศัพท์ก็ซ้ำอยู่ห้านขาย
เอา
แม่น
ห้านหนึ่งผู้กองพูนพูนอยู่บัดนั้นทางอัน
พอเอามาจำมันมันน่ะมาแล้วเขากำมือหามาส่งเลย
โดยโอ
อันนี้บ่
้ ยข่อยนึกว่าของลูกปลาเบิด
คิดหน่วยละเท่าไหร่
อืม
คิดหน่วยละละศูนย์พันกีบ
บ่ขายต่อบ่
บ่ยกเพิ่นเพิ่นเอามาอันเนี้ย
ไม่คิดหน่วยละศูนย์พันกีบนี่บาท
เป็นจังได๋น้องปลาคือว่าเจ็บแขวแม่เมื่อวาน
เพิ่นมาเก็บค่าไฟสิบ่รู้พื้นบ่เนี่ย
เศร้าแล้วบ่
พอแล้ว
อืมเกี่ยวบ่เศร้าเดี๋ยวบ่ทาสิหายาดีมาให้
บ่แล้วข่อยบ่ได้หาได้ข่อยจะเอาพาไปถอนรถได้ให้มันแล้วรถ
บ่แล้วจะเสือเขาอยู่
จึงเช้าเจ็บ
นี่เพิ่นคอนี่
อืม
ขอปักเสียบนี่ไม่ใช่นี่
อืม
ก็บ่มีแล้วอยู่นี่เนาะ
แล้วมามื้อหน้าอย่าลืมเลย
เอาไปว่าเสียบบวมเนาะ
สิต่อไปใส่ใส่อีก
เสียบปลั๊กหัวปลั๊ก
พอได้พ่วงมาเสียบสาก
โอ
โอ้้
ใช้งานหลายเพราะว่าโทรศัพท์หลายบ้านน้องปลา
แม่นข่อยนึกว่าห้านขายเครื่องมือสอง
ของไผตัวนี้ลูก
เตี้ย
อืม
เพราะว่ามีแต่ไผมีสองเรือนเด้เนาะ
ไปเปลี่ยนตัวนึง
แม่นแม่น
มีแต่เรือนน้องงูกับน้องปลาอยู่ทางนอก
เปลี่ยนตัวนั้นใส่ตัวนั้นนี่เนาะ
มีแต่ สายซัดเพิ่นได้จน ของฮ้อนวูๆอยู่ห่ะคิวตรวจอยู่
เพราะว่าแบบว่าอยู่พี่มันก็แบบว่ามีแต่เฮือนน้องปลานะ
แม่นแม่น
เพราะว่าไพ่มีหลังเดียว
คือสิพออยู่ที่กระเบื้องนี่เนาะ
เออพอ
พอหรือว่าบ่พอก็ติดไปซะก่อนคันบ่พอจึงว่าอีกเทื่อนึงเนาะ
โอ้ย
โอ้ เพราะว่าย่างแต่ทางนอกกับนี่กับห้องน้ำบ่ห้องน้ำกับคนละลายเนาะคนละสีห้องน้ำเนาะ เพราะว่าห้องน้ำมันเป็นกระเบื้องหยาบ ตามที่ขึ้นขึ้นฟ้านี่ จักแผ่นนี่
คันถ้าเอากระเบื้องตัวนี้ห้าแผ่น
ห้าแผ่น
โอ้ยขึ้นเมตรห้าสิบเลย
เอาขึ้นคุ้งขอบประตูบ่นี่
เมตรห้าสิบติดขึ้น
ฮะ
ติดขึ้นเมตรห้าสิบความสูง ความสูงเมตรห้าสิบ
อัน อันว่าผ่าห้องน้ำฮะ
ด้วย
อันติดตามผ่าอันเฮือนใหญ่ได้ค่ะ
อ่าแผ่นหนึ่งสี่สิบเซน
แผ่นหนึ่งโอ้
โดยติดตั้งนะ
โดยโดยกับผู้สูงมาได้เนาะแผ่นหนึ่งเนาะ
โดยแผ่นสี่สิบ
คำว่าขึ้นคุ้งโปรเยี่ยมนี่ แปดสิบแล้วเนาะแผ่นสูงเนาะ
โดย
อืม
มันคือสามแผ่นหมดแล้ว
โดยโดยหากแต่ว่าเพิ่นว่าติดแผ่นหนึ่งเนาะ
โดยที่แผ่น
แต่ห้องน้ำนี่แม่นห้าสิบ
เมตรห้าสิบติดขึ้น
โดย
สูงเติบ
โอเคโอเคเห็นเลย
โดยโดย
โดยเขาเวียกของงานเลย เฮ้ยพี่น้องเอ้ย ทางสร้างเพิ่น ว่าติด ห้องน้ำฝาผนังขึ้นไปเมตรห้าสิบความสูงเนาะเพราะว่า อยากให้ทำความสะอาดง่าย น้องเอ้ย เพราะว่าตามฝาผนังนี่เพิ่นสิเอากระเบื้อง กระเบื้องมันเนาะกระเบื้องเคลือบมันพี่น้องเอ้ยถ้าว่าเป็นฟืนนี่เพิ่นสิเอากระเบื้องหยาบว่าซั่นตามที่เฮาติดนะพี่น้องเอ้ย
ภาษาภาษาซื้อวันพีชเด้
อืมทางบ้านเฮาเนาะ
แม่น
ก็บ่ฮู้ว่าสิได้
เป็นเซนปลายเพิ่นได้สักแกไว้
อ๋อ
อันนี้เพิ่นสิเฮ็ดหน้าตัวใดซั่น
เพิ่นว่าเฮ็ดนาเช้า
เช้าเช้า
ต้องได้ใช้บัวใหญ่เด้แม่นบ่หรือว่าเพิ่นสิเฮ็ดเองบ่สาวแก้ว
เพิ่นว่าบัวนี่เพิ่นว่าให้ซื้อเพิ่นว่า
ชื่อเอาเลย
มันเป็นมันมาแล้วเป็นซบกึบใช่แล้วก็ถอกปูนใช่บัดนี้
แม่น แม่น
เป็นเลย
แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีขายบ่แถวใกล้นี่เนาะ
บ่มีเด้อแถวนี้แต่แล้วเห็นมีดอกแถวนี้
ถ้าในโรงเรียนมีน่าจะมีเนาะ
มีดอก
ขนาดเช้านี่มันก็ต้องซื้อตัวใหญ่เด้นี่ฮะ
โอ้ยบ่ปากทางนอกป่ากันเนาะ
มันก็สิงามอยู่บ่เนาะมันใหญ่ชงสิ
พี่น้องเอ้ย
นางไอ้เป็ดอยู่ซ้ำกระบุงกระตาแท้บ่บ่ท่า
อ่า
บ่ได้บอกกับไผ
ฮะ
มันมีมันมีเบิดเลย
ทางที่ก็งามได้เนาะน้องป่าเนาะ
เพิ่นขายมันมีมัน
แม่นอยู่
มันมีหน้าสิบสองมันมันมีหน้าสิบสองหน้าสิบห้าหน้าสามมุหน้าสามสิบก็มีสี่สิบก็มีแล้วแต่เจ้าอยากได้
บัวมันสิบ่ใหญ่บ่เขาว่าอัน
เพิ่นก็
คันว่าเสาหน้าเสานี่
เพิ่นก็แทกเอาเบิ่งว่ามันเหมาะสมกับที่หัวบันไดเฮานี่
โอ้
เพิ่นก็เอามาแล้วก็มาซบใส่มันพอดีเป๊ะตกปูนใส่บัด
อย่าว่านั่งยันว่านั่งไอ้เป็ดซ้ำกระตาผู้
บ่ถ้ามันใหญ่ได้มันก็ใช้บ่ได้เด้อเนาะเจ้าก็
เอ้าเพราะว่ามันกว้างเด้มันกว้างมันต้องใหญ่ปากมันกว้างหน้าเสามันจึงจะพอดีนี่
ซาวมันก็บ่ได้กว้างปานใดเด้อพ่อกับไผ
มันออกอยู่แล้วสหาแล้วเนาะ
พอดีงามเด้
อืมใครอยู่ซะ
ซาวกับสิบห้าพอดีงาม
ถ้าแล้วนี่ก็เสร็จจุกติ่งไปนำ
โอ้
จ้าจ้า
เพราะว่านี่ทางพอเพิ่นมาซื้อบัวมาใส่มันสองบอนกับตัวนั้น
สองสองบัว
สองบัว
แต่ว่ามันก็ถ้าว่าหน้าสิบ
อืมทำ
สองนี่ก็ราคาหนึ่งหน้าสิบห้านี่ก็ราคาหนึ่งถ้าว่าหน้าเศร้านี่ก็อีกราคาหนึ่งเนาะ
แม่นคำคือเจ้า แม่นคำเจ้าเอาตัวนานใหญ่บักสี่สิบนั่นน่ะบ่ได้เว้าได้น่ะแพงแน่สี่แสนบ่ได้
อ๋อโถ
มันก็อิงตามราคมราคาเนาะ
มันก็ซ้ำมันที่เขาเฮ็ดเสาโซตาม
อืม
ปิดเปิดประตูเข้าทางอันกำแพงบ้านที่ตัวน่ะใหญ่ปานนะ
แม่นแม่น แม่นตัวใหญ่ๆน่ะสี่แสนปลายเนาะ
เนาะ เอามาก็รุ่นใช้รถแก่มาพุ่นแล้วน่ะ
น้องปลาเป็นยูทูบเบอร์เงานอนผักซอกอยู่นะ
บ่ปากเนาะ ปากนี่ติเป็นยูทูบเบอร์กะ
โอ้ ย ขอบกล้าปาก
พุ่นแล้วเลาะแถวพุ่นแล้ว
อืม อืม
เราบ่กล้าปากเราอายคน
เลาะไปผู้เนาะจี้ไปทางกก
โอ้ถือว่า
อ่า
ไม้กกตอก
สิออกมานอกได้เนาะฮดน้ำ
ยังพอกะ
อืมฮดน้ำให้จับก่อนบ่
คือว่า เก็บรายละเอียดทั้งพื้นเนาะพอเนาะ
อ้าว
ตัวนี้ต้องย้ายไปพุ่นได้เนาะ
อืม
ยังสิใส่ขอบบ่นี่บ่
ตัวนี้บ่
บ่ประตูบ่อันตามข้างนี่
ตัวนี้บ่ลูก
แม่น
บ่เพิ่นเอาบ่ใส่กะยาตัวเอ้ยว่ะ
โอ้
เออเพิ่นเว้าโทรมาวานนี่อั่นคันว่าแขกคนไปก็เพิ่นก็บ่ส่องเบิ่งบ่พิลึกดอกเพิ่นว่า
โดยโดย
หลวงพ่อก็ธรรมดานี่แหละ
เพราะว่า
ว่าตามความเพิ่นเว้าหั่นแหละ
โอ้
เออของเพิ่นแนะนำวานนี่เด้คืนนี่
โดยโดย
เพิ่นโทรมาลิ้นนำ
คือบัวนี่ให้ซื้อมาใช้เนาะ
เป็นหยังถ้าว่านั่นก็
แม่น
อืม
เฮาก็หามโต๊ะออกเนาะ
ว่าน้ำเพิ่นแล้วคืนนี่ก็หัวบัวนี่แหละพอเอ้ยว่าอยากได้มาใส่น้ำบันไดนี่
โดยคันว่ามีขาย
โด
แหละ
มีขายตามโรงเห็นนี่เขาอยู่ไกลเนาะ
เจ้า
แม่นถ้าบ้านเฮานี่ก็
ถ้าว่าบ่มี บ้านเฮาหลายหลายอยู่บ้านเฮานะ
แม่นบ้านพีน
แม่น
ใกล้โรงเรียนนี่นะเนาะ
แม่นหลายแท้บ้านเฮากองหญ้าอยู่
อืม
ลูกเห็นเฮานี่ชาวประตูลงไปเบิ่ง
น่าสิมีอยู่นะว่าทำตามห้างพวก
จังว่า
ขายเครื่องวัสดุก่อสร้างพวกขายอิฐบล็อกบ่พวกขาย
อยากให้ติดทางนี้ก่อน
อันนี้เนาะ
แนวอื่นมีอยู่ฮะหัวหัวตัวนี้ฮะคือบ่ชูเห็นนะ
บ่นี่มันต้องมีโรงต่างหากนะ
เออ
คือเห็นเพิ่นเฮ็ดบัวอยู่บ้านพีนนี่เฮ็ดแต่บัวนะ
เออ
บ่มีแนวอื่นเฮ็ดแต่บัวกองแท่งอยู่
มีอยู่นะ
คอยลงไปหาแนวอื่นนั่นเห็นหมด
น่าจะมีอยู่ดอกข่อยว่าได้
แต่ก็หาเบิ่งเนาะ
เออ
โดยโดย
หลายบ่อน
แต่ว่ามื้อนี้นี่ต้องเคลียร์พื้นที่ตัวนี้
อืม
ต้องหามออกได้นี่ต้องหามออกได้นะบ่าวนานั่งนี่แม่นบ่ลูกปลา
โดย
หามซอย
จะได้หาไม่ออกได้เนาะ
ได้ลูกปลาเอ้ย
ให้
สิเอาออกไว้ใช้ลูกปลาปะนี่
ทางเขาตู้คำไพ่แล้วนี่ออกมาไว้ทางนี้
เพราะหลาย พวกหลายคนเนาะ คอยกันหามาเนาะ
อืม หาม
อยู่ทาง
หามออกได้อยู่
โอ้ยบ่าวนามา
บัดหามขึ้นได้ฉบับนี่บัดหามขึ้นก็รอมือหลายคนอีกเนาะ
แม่น
อืมพี่น้องเอ้ย
นั่งก่อนจ้ะนั่งก่อน
ให้ทางพ่อตู้คำไพ่ให้แหล้วหามผู้เดียวเพิ่น
โอ้ยแล้วแล้วยอบ่ขึ้นช้ำนะซอยกันแล้วเนาะ
น้องลูกปลา เจ้าถามบ่อยู่สมมุติเจ้าเป็นยูทูบเบอร์เจ้าถามเพิ่น
โดย เขาบ่เป็นถาม
ฮ่าโอ้ยบ่ได้แล้วซะนี่
ถามแล้วเบา
มีแต่สิให้ข่อย
เบาสิหามได้บ่
หามอย่างเดียว
แล้ว
หามให้หามคนเดียวว่าซั่นโอ้ยหามบ่ได้แล้วคนเดียว้ต้องสองคน
โอ ยบ่ได้ให้ถามคนเดียว
หามกับลูกปลาได้ยังได้
เด้นี่บ่าวนาบ่าวทานี่กันนี่โอ้ยขอแห้งน่าเจ้านี่แหละหาม
แน่หลายคนอยู่ดิ
สี่คนเนี่ยดอกสี่คนเลย
ของเนาะ
หลายคนอยู่
โดย
บ่เป็นหยังดอกมันสามสี่คนก็ได้แล้วเบาอยู่ดอก
อืม
เนาะ
โอ้ยตั้งอันนี้หาหามสองคนก็ได้
ได้อยู่มันหักนัก
อ้าวเขาว่าตากกับบ่าวเวียดหามสองคนเขาขึ้นมายังได้เด้
ใช้นี่ว่าน้องปลา
โดย
อืม
เดี๋ยวเราเนี่ยแห้งหลายข่อยแห้งแห้งบ่หลาย
มาเจ้าจะเป็นพ่อตู้แล้วเจ้ายังหามได้บ่หลายข้อยก็บ่เชื่อแหล้
โอ้ แห้งบ่หลายย้อนเป็นประตูแล้วเฒ่าอายุหลายเลยแห้งเบิดแห้งเหลือหน่อยเลย
ว โอ้ยเนาะได้อยู่ดอกพ่อตู้เอ้
เนาะ เออได้ก็ได้บ่เป็นหยังฉัน
ย หาเจ็บหลังเจ็บแอวกันฮอดพักผ่อนก่อน
อืม โอเคโอเคฉันไปนอนพักผ่อนก่อนเด้อโดยอาสบายดีลูกปลาสำหรับคลิปนี้พอประมาณนี้เนาะพ่อแม่พี่น้อง
โดย โดยสบายดี
เอฟ ซี ที่เคารพนะแพงเบิดสุขูสุคนเนาะทางบ่าวกับไพ่กะถ่ายไปถามไปน้ำแน่พี่น้องเอ๋ยเนาะตัวใดที่ฟังบ่ทันหรือว่าบ่เข้าใจก็ต้องขอโทษขออภัยนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เขามาเบิ่งมาชมมาติดตามแล้วก็ให้กำลังใจให้แหละพี่น้องเอ๋ยเนาะ สำหรับคลิปนี้ทางบ่าวกับไพ่กับจิโจ้คลิปไว้ก่อนเด้อเนาะ ขอขอบอกขอบใจนำพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เข้ามาเบิ่งมาชม ขอให้พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมดังใจปรารถนาทุกประการเนาะ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพและหักแพงเบิร์ดสู่คู่สู่คน